ความสามารถพิเศษ ส่องภาพน้องเวนิส เวนิสตาลูกสาวแบมจณิสตาโตแล้วสวยออร่าได้คุณแม่มาเต็มๆ แถมดีกรีความเก่ง ไม่ธรรมดาเป็นถึงนักไอซ์สเก็ต ทำเอาฮือฮาไม่น้อยหลังอดีตพิธีกรดังแบมจณิสตาออกมาโพสต์ภาพคุณสามีโบทบุตรรัตน์นั่งดินเนอร์กับสาวน้อยคนสวย พร้อมแคปชั่นว่า เมื่อภรรยาและลูกชายไม่อยู่สามีก็พาสาวไปดินเนอร์ ลงอินสตาแกรมไปเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งสาวน้อยในภาพก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือน้องเวนิส เวนิสตาลูกสาวคนโตวัย สิบสาม ปีของทั้งคู่ที่เผลอแป๊บเดียว ก็โตเป็นสาวแล้ว แถมยังสวยออร่ามาก และไม่ได้มีดีแค่ความสวย แต่ยังมีความสามารถเป็นนักไอซ์สเก็ตดีกรีคว้าเหรียญทองไอซ์สเก็ตที่ฮ่องกงมาแล้ว งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ชมความสวยความน่ารักของน้องเวนิส กันยกใหญ่ หลายคนก็บอกว่าเห็นแวบแรก ก็หลงเลยน้องมีเสน่ห์มาก หน้าคล้ายคุณพ่อแต่ความสวยได้คุณแม่มาเต็ม ฮ่าฮ่า